คุณจะทำอย่างไร ถ้าวันหนึ่งพาลูกไปเที่ยวอย่างมีความสุข แต่กลับเห็นสามีที่ตายไปแล้วเมื่อ4 ปีก่อน นั่งอยู่ในรถหรูพร้อมรอยยิ้มที่คุณไม่อาจลืมเลือน สิ่งที่เธอเห็น คือความจริงหรือเป็นเพียงเงามืดที่ตามมาทวงบางอย่าง เรื่องราวครั้งนี้จะเปิดเผยความลับที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน พาลูกเที่ยวเจอสามีที่ตายไป4 ปีนั่งรถหรูความจริงคืออะไร ลมเย็นพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ข้างทาง เสียงหัวเราะของลูกสาวดังขึ้นในเบาะหลัง ถนนสายต่างจังหวัดเต็มไปด้วยผู้คนที่เดินทางกลับบ้าน แม่หันไปมองลูกด้วยรอยยิ้ม หัวใจเธอเต็มไปด้วยความสุขสงบชั่วขณะ กลิ่นหอมของดอกไม้ริมถนนโชยเข้ามาในรถ ทันใดนั้นรถหรูสีดำเงาวับแล่นสวนมา แสงสะท้อนจากกระจกหน้ารถทำให้ตาพร่า เธอหันไปมองอย่างไม่ตั้งใจ หัวใจแทบหยุดเต้น ภายในรถคันนั้นเธอเห็นใบหน้าที่คุ้นเคย ใบหน้าของสามีที่จากไปแล้วเมื่อ4 ปีก่อน ดวงตาคมเข้มยังคงเหมือนเดิม รอยยิ้มเล็กน้อยที่มักปรากฏเวลามองเธอ มือเขาจับพวงมาลัยด้วยท่าทีมั่นใจ เสียงหัวใจของเธอดังก้องอยู่ในหู ฝ่ามือเปียกชื้นไปด้วยเหงื่อ ร่างกายแข็งทื่อไม่อาจขยับได้แม้แต่น้อย ลูกสาวถามขึ้นว่าแม่เป็นอะไร แต่เสียงของลูกกลับเหมือนอยู่ไกลออกไป ทุกสิ่งรอบตัวหมุนช้าราวกับเวลาถูกดึงยืด เธอพยายามหายใจลึก แต่กลิ่นควันไอเสียกลับตีขึ้นจมูก ยิ่งทำให้เธอรู้สึกเวียนหัว ภาพสามียังคงติดอยู่ในสายตา เหมือนเขาหันมามองตรง ราวกับรู้ว่าเธอกำลังเฝ้าจับจ้อง ริมฝีปากของเขาขยับเล็กน้อย คล้ายเอ่ยอะไรบางอย่าง แต่เสียงเครื่องยนต์ดังกลบจนหมดสิ้น รถหรูเคลื่อนผ่านไปช้าๆ เธอเอี้ยวตัวหันกลับไปมอง แต่ทุกสิ่งดูเลือนหายราวกับภาพลวงตา มือเธอสั่นจนต้องบีบพวงมาลัยแน่น ดวงตาร้อนเผาด้วยหยดน้ำตาที่ไหลออกมา หัวใจเหมือนถูกบีบด้วยแรงที่มองไม่เห็น ในห้วงความสับสนเธอเริ่มสงสัย หากสามียังมีชีวิตอยู่จริง 4 ปีที่ผ่านมาคือความจริงแบบไหนกันแน่ เธอกัดริมฝีปากแน่น เสียงหัวใจยังดังระรัวไม่หยุด ในหัวเต็มไปด้วยคำถามที่ไร้คำตอบ ลูกสาวยังคงส่งเสียงเจ้ยแจ้ว เธอฝืนยิ้มให้แต่ในอกเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ความจริงกับภาพที่เห็นสับสนพันกันจนไม่รู้ว่าอะไรคือจริง เธอตัดสินใจเลี้ยวรถเข้าข้างทาง มือยังคงสั่นไม่หยุด สายตาเหม่อลอยราวกับจมอยู่ในฝันร้าย ลมแรงพัดใบไม้ปลิวลงบนกระจกหน้า เสียงใบไม้เสียดสีกับรถดังแผ่วเบา เหมือนกระซิบเตือนถึงบางสิ่งที่ไม่อาจมองข้าม เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เลื่อนดูรูปถ่ายเก่าๆของสามี ใบหน้าในภาพชัดเจนเหมือนที่เพิ่งเห็นผ่านกระจกเมื่อครู่ น้ำตาหยดลงบนหน้าจอ ความเจ็บปวดเก่าพุ่งขึ้นมาทำร้ายหัวใจ วันที่เขาจากไปภาพศพยังติดตาไม่เคยเลือน แต่ถ้าเขาตายแล้วจริงๆ ทำไมเธอถึงได้เห็นเขาอย่างชัดเจน ทำไมแววตาและรอยยิ้มถึงยังมีชีวิตมากกว่าความทรงจำ ลูกสาวเรียกแม่อีกครั้ง เสียงไร้เดียงสาทำให้เธอต้องกลืนก้อนสะอื้นลงคอ เธอไม่อยากให้ลูกได้ยินถึงความหวาดกลัวที่ซ่อนอยู่ ทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์คันหรูดังขึ้นอีกครั้ง ดังใกล้เข้ามาจากด้านหลัง เธอหันกลับไปมองช้าๆ ไฟหน้ารถส่องสว่างจนแสบตา ร่างคนขับยังคงเป็นเขา ไม่ใช่เพียงภาพลวงตาแต่คือการปรากฏตัวซ้ำอีกครั้ง เธอรีบสตาร์ทรถและขับออกไป ถนนเริ่มแคบลงมีเพียงแสงไฟสลัวจากเสาไฟ ความมืดคลี่คลุมบรรยากาศจนเธอหายใจติดขัด เสียงล้อบดถนนดังสะท้อนอยู่ในโสตประสาท ทุกวินาทีเหมือนถูกเฝ้าจับตา เธอไม่กล้าสบตาลูกสาวกลัวว่าจะถูกถามซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้น รถหรูคันนั้นเร่งความเร็วขึ้น เข้ามาประกบข้างราวกับตั้งใจ กระจกฝั่งคนขับเลื่อนลงช้าๆ ใบหน้าที่ไม่อาจลืมเลือนเผยออกมาอีกครั้ง ชัดเจนยิ่งกว่าครั้งแรก รอยยิ้มที่มักเคยทำให้เธออบอุ่น กลับกลายเป็นรอยยิ้มที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เธอเกือบเหยียบเบรกจนหัวทิ่ม เสียงหัวใจลูกสาวร้องลั่นด้วยความตกใจ แต่ดวงตาเธอกลับยังตรึงอยู่กับใบหน้าของเขา เขาเอียงคอเล็กน้อย ริมฝีปากขยับชัดเจนกว่าครั้งก่อน เหมือนเอ่ยคำว่าทำไม เสียงในหัวเธอดังก้องซ้ำๆ จนแทบไม่สามารถแยกแยะได้ว่าเป็นเสียงจริงหรือเพียงภาพหลอน ความมืดรายล้อมเธอและลูก ถนนเบื้องหน้าดูเหมือนไร้สิ้นสุด ในขณะที่รถหรูยังคงตามติดไม่ห่าง เสียงลมพัดแรงจนกระจกสั่นไหว ถนนข้างหน้ามืดสนิทเหมือนปากอุโมงค์ที่ไม่รู้จุดสิ้นสุด เธอกัดฟันแน่นมือยังคงกดพวงมาลัยด้วยแรงสั่นสะท้าน รถหรูคันนั้นไม่ยอมลดความเร็ว ไฟหน้าสว่างจ้าเหมือนกำลังจ้องมองเข้ามาในจิตใจ เสียงเครื่องยนต์คำรามแข่งกับเสียงหัวใจที่เต้นโครมคราม ลูกสาวกอดตุ๊กตาแน่น แววตาเต็มไปด้วยความกลัวที่ไม่กล้าเอ่ยถาม เธอฝืนบังคับเสียงให้สงบแต่ริมฝีปากกลับสั่นจนแทบออกเสียงไม่ชัด เธอหักพวงมาลัยเลี้ยวเข้าซอยเล็ก ซอยเงียบสงัดมีเพียงเงาของเสาไฟเรียงราย แสงไฟกระพริบติดดับดับเหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ในความมืด รถหรูยังคงตามมา ช้าๆแต่ไม่เคยห่าง เหมือนเงาที่เกาะติดไม่ว่าจะหนีไปทางไหน กลิ่นควันไอเสียคลุ้งเข้ามาในรถทำให้เธอรู้สึกหายใจติดขัด ดวงตาเริ่มพร่ามัวเหมือนร่างกายกำลังจะล้มลง เธอหยุดรถกระทันหัน เสียงเบรกเสียดหูดังลั่น ลูกสาวสะดุ้งร้องให้น้ำตาไหลพรากลงแก้ม เธอเอื้อมมือไปกอดลูก พยายามปลอบทั้งที่หัวใจตนเองสั่นระรัว มืออีกข้างสั่นจนไม่สามารถหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาได้ เธอหันไปมองกระจกข้าง ใบหน้าสามียังคงปรากฏชัด แต่ครั้งนี้ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความเย็นชา ไม่เหลือความอบอุ่นที่เธอเคยจำได้ ริมฝีปากเขาขยับอีกครั้ง ชัดเจนเหมือนกำลังถามซ้ำ ทำไม เสียงนั้นไม่ได้ดังจากปาก แต่ดังก้องอยู่ในหัวเธอ ลึกและหนักเหมือนคำสาป เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม หยดเลือดไหลลงบนมือแต่เธอไม่สนใจ สิ่งเดียวที่เธอต้องการคือหาทางออกจากฝันร้ายนี้ ทันใดนั้นรถหรูดับไฟหน้า ทุกสิ่งรอบตัวมืดสนิท แต่เธอกลับยังเห็นใบหน้าของเขาลอยอยู่ในเงามืดตรงนั้น ลูกสาวสะอื้นถามเสียงเบา แม่ ผู้ชายคนนั้นคือใครทำไมเขาหน้าเหมือนพ่อ เธอหันขวับไปมองลูก ดวงตากลมโตของเด็กเต็มไปด้วยความจริงใจ ไม่มีทางที่ลูกจะโกหกได้ เลือดในกายเย็นเฉียบยิ่งกว่าเดิม ลูกเองก็เห็น ไม่ใช่เพียงเธอที่ตกอยู่ในภาพหลอน เธอกอดลูกแน่นจนตัวสั่น เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นอีกครั้ง ดังชัดเจนราวกับคำเตือนว่าเกมนี้เพิ่งจะเริ่มต้น เสียงเครื่องยนต์คันนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ ก้องสะท้อนในซอยแคบเหมือนสัตว์ร้ายที่ออกล่า เธอหอบหายใจแรงมือบีบแขนลูกจนแน่น ลูกสาวซบหน้ากับอกของแม่ เสียงสะอื้นเบาๆแทรกกับความเงียบมืดมิด หัวใจเล็กๆเต้นถี่ตามจังหวะความกลัวที่ถาโถมเข้ามา เธอหันกลับไปอีกครั้ง ไฟหน้ารถค่อยๆติดขึ้นใหม่ และใบหน้าที่เธอไม่อยากเห็นก็ปรากฏชัดขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เขาไม่ยิ้ม เพียงจ้องตรงมาด้วยสายตาที่เย็นชา เหมือนสายตาของคนแปลกหน้าที่สวมรอยเป็นคนรัก ความทรงจำเก่าๆแทรกเข้ามาในหัว คืนที่เขาจากไป คืนที่เธอร้องไห้จนหมดแรงข้างร่างไร้วิญญาณ ภาพโลงศพและเสียงสวดที่ยังคงชัดเจน แต่ตอนนี้ทุกสิ่งที่เคยเชื่อกลับสั่นคลอน ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่จริง ศพที่เธอเห็นในวันนั้นคือใคร ลูกสาวเงยหน้าขึ้นถามอีกครั้ง แม่ พ่อกลับมาหาเราใช่ไหม น้ำเสียงสั่นเครือแต่เต็มไปด้วยความหวัง เธอแทบไม่กล้าตอบ เพราะคำตอบใดๆอาจทำร้ายลูกมากกว่าปลอบโยน เธอได้แต่ส่ายหน้าเบาๆและกอดลูกแน่นขึ้น รถหรูคันนั้นเคลื่อนตัวมาช้าๆ หยุดนิ่งตรงหน้ารถของเธอ ไฟหน้ากระพริบเหมือนสัญญาณเรียก เธอรู้สึกได้ถึงแรงดึงบางอย่าง แรงดึงที่กดทับลงบนไหล่และจิตใจ เหมือนถูกบังคับให้เปิดประตูและเดินออกไป เธอพยายามหักห้ามใจ แต่ขาของเธอสั่นจนแทบไม่เชื่อฟัง ลูกสาวกรีดร้องเสียงหลง แม่อย่าออกไป เสียงร้องนั้นทำให้เธอได้สติ เธอสตาร์ทรถอีกครั้งแล้วเร่งเครื่อง ล้อบดกับถนนจนเกิดเสียงแหลมสูง รถพุ่งออกไปด้วยแรงทั้งหมดที่เหลือ แต่ไม่ว่าเธอจะขับเร็วแค่ไหน ไฟหน้ารถหรูก็ยังตามหลังมา ระยะห่างไม่เคยเปลี่ยน เหมือนเงาที่ถูกผูกติดกันด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น เธอเริ่มสังเกตบางสิ่งที่ผิดปกติ กระจกมองหลังสะท้อนใบหน้าสามี แต่เมื่อหันกลับไปมองทางข้างหน้า เธอกลับเห็นเขานั่งอยู่ตรงที่นั่งข้างคนขับ ห่างจากเธอเพียงแค่เอื้อมมือถึง เลือดในกายเย็นเยียบ ลมหายใจติดขัดเหมือนจะขาดใจ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากที่นั่งข้างๆ เสียงที่เธอจำได้ดีเกินไป เขาเอียงหน้ามาใกล้ ดวงตาคมยังคงเหมือนเดิม แต่เต็มไปด้วยเงาลึกที่ไม่เคยมีมาก่อน ริมฝีปากเขาขยับช้าๆ คราวนี้เสียงชัดเจนดังเข้ามาในหู4 ปีที่ผ่านมาเธอคิดว่าจริงหรือ เธอหายใจติดขัด เสียงในหูดังก้องไม่หยุด คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดลึกลงไปในหัวใจ มือเธอสั่นจนแทบปล่อยพวงมาลัย ลูกสาวร้องไห้เสียงดัง เสียงสะอื้นปนกับเสียงเครื่องยนต์ที่ยังคำรามอยู่ด้านหลัง เธอหันไปมองข้างๆอีกครั้ง เก้าอี้ข้างคนขับยังคงว่างเปล่า แต่ในกระจกมองหลังเธอกลับเห็นเขานั่งอยู่ตรงนั้น ใบหน้าคมชัดรอยยิ้มแปลกประหลาดยังไม่หายไป ความเย็นแผ่กระจายไปทั่วรถ กระจกขึ้นฝ้าอย่างช้าๆ ลมหายใจของเธอกับลูกกลายเป็นไอสีขาวลอยค้างในอากาศ แม่ หนาวจัง เสียงลูกสาวเบาหวิว เธอรีบถอดเสื้อคลุมตัวลูก ทั้งที่ตัวเองกำลังสั่นสะท้านเหมือนอยู่ท่ามกลางหิมะ แล้วเสียงหัวเราะก็ดังขึ้นอีกครั้ง หัวเราะต่ำแผ่วเบาแต่ก้องสะท้อนทั่วห้องโดยสาร เหมือนเสียงไม่มาจากคนเดียวแต่ดังรอบทิศ เธอกัดฟันแน่นพยายามตั้งสติ สมองเต็มไปด้วยคำถาม หากเขายังมีชีวิตอยู่จริง ทำไมถึงไม่กลับมาหาเธอและลูกตั้งแต่แรก หรือสิ่งที่นั่งอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่เขาในแบบที่เคยรู้จักอีกต่อไป ไฟท้ายรถหรูสะท้อนในกระจก ตามมาไม่ห่างแม้แต่น้อย เหมือนจงใจบังคับให้เธอไม่อาจหนีไปได้ ถนนเบื้องหน้ามืดและเงียบสงัด ไม่มีบ้านไม่มีคนไม่มีสัญญาณชีวิต มีเพียงเสียงล้อบดไปกับถนนร้างที่ทอดยาว ทันใดนั้นวิทยุในรถก็เปิดขึ้นเอง เสียงเพลงที่คุ้นหูดังขึ้น เพลงที่เขาเคยเปิดให้ฟังในคืนก่อนตาย เธอแทบหยุดหายใจ เสียงดนตรีเก่าๆแทรกซ้อนด้วยเสียงซ่าเหมือนคลื่นรบกวน แล้วเสียงเขาก็ดังผ่านลำโพง ฉันไม่เคยไปไหน เธอแค่ไม่ยอมมองให้ชัด น้ำตาเธอไหลพราก ลูกสาวมองแม่ด้วยสายตาสับสน เด็กไม่เข้าใจว่าเหตุใดแม่ถึงตัวสั่นจนควบคุมไม่อยู่ เธอกดปุ่มปิดวิทยุแต่เสียงยังไม่หยุด กลับดังชัดขึ้นเรื่อยๆ ราวกับเขากำลังนั่งอยู่ข้างๆและพูดกระซิบลงตรงหู เธอเริ่มหมดแรง ความจริงกับความฝันปะปนกันจนเลือนราง ในหัวมีเพียงคำถามเดียว สิ่งที่อยู่ตรงหน้า คือสามีที่เธอรักหรือเงามืดบางอย่างที่สวมรอยมาแทน และก่อนที่เธอจะคิดหาคำตอบ เสียงลูกสาวก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงสั่นเครือที่ทำให้เลือดในกายเธอหยุดไหล แม่ พ่อเขาเรียกหนูออกไปข้างนอก ดวงตาของเธอเบิกกว้างทันทีที่ได้ยินคำพูดนั้น เสียงลูกสาวชัดเจนเกินกว่าจะเป็นเพียงภาพหลอน มือเธอกอดลูกแน่นขึ้นราวกับกลัวว่าเด็กจะถูกดึงออกไปจากอก ลูกได้ยินเสียงอะไรนะ เธอถามเสียงสั่น แต่เด็กหญิงพยักหน้าช้าๆ แววตาเต็มไปด้วยความจริงใจที่ไม่อาจปฏิเสธได้ พ่อ พ่อบอกให้หนูไปหา เสียงเด็กสั่นเครือแต่แน่วแน่ เลือดในกายของเธอเย็นเยียบ สมองเต็มไปด้วยความสับสน หากลูกเองก็ได้ยินแสดงว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เพียงภาพหลอนในใจเธอ ทันใดนั้นเสียงเพลงในวิทยุดับลง บรรยากาศในรถเงียบสนิทจนได้ยินเสียงหอบหายใจถี่ๆ แล้วเสียงเคาะประตูเบาๆก็ดังขึ้นจากฝั่งคนนั่งข้าง เธอหันไปช้าๆ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ใบหน้าสามีโผล่พ้นเงามืดเข้ามาใกล้กระจก รอยยิ้มปรากฏอีกครั้งแต่ครั้งนี้กลับแฝงด้วยความโหดร้าย เปิดประตูสิ เสียงนั้นดังขึ้นในหัวไม่ใช่หู ก้องสะท้อนชัดเจนเหมือนคำสั่ง เธอส่ายหน้าแรงๆ มือบีบลูกสาวจนเด็กสะดุ้ง ไม่ เขาไม่ใช่พ่อของหนู แต่เด็กหญิงกลับร้องออกมา แม่โกหก หนูจำเสียงพ่อได้พ่ออยู่ตรงนั้นจริงๆ คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดลึกลงหัวใจ ความทรงจำถาโถมกลับมาอีกครั้ง คืนที่สามีเสียชีวิตเธอไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลจนวินาทีสุดท้าย เธอจำได้เพียงเสียงโทรศัพท์แจ้งข่าวกับร่างไร้วิญญาณที่ถูกห่อผ้า ความสงสัยที่เธอไม่เคยยอมรับเริ่มผุดขึ้นในใจ เขาตายจริงหรือ หรือใครบางคนทำให้เธอเชื่อเช่นนั้น รถหรูข้างหลังบีบแตรยาว เสียงดังสะท้อนก้องไปทั่วซอยเปลี่ยว แสงไฟหน้ารถสาดเข้ามาแรงจนแสบตา เมื่อเธอหันกลับไปมองอีกครั้ง ที่นั่งข้างคนขับไม่ว่างเปล่าอีกต่อไป เขานั่งอยู่ตรงนั้นเต็มตัว กลิ่นน้ำหอมที่คุ้นเคยลอยอบอวลในอากาศ ดวงตาคมจ้องลึกเข้ามา ริมฝีปากเอ่ยชัดเจนคราวนี้เป็นเสียงจริง ทำไม ถึงทิ้งฉันในคืนนั้น เธอแทบขาดใจ ความลับที่เธอซ่อนมาตลอด4 ปีกำลังถูกฉีกออกทีละชั้น คืนที่เขาตาย เธอไม่ได้อยู่กับเขาแต่กำลังอยู่กับอีกคน ดวงตาของเธอสั่นไหวน้ำตาเอ่อขึ้นมาจนพร่ามัว เสียงเขาที่นั่งข้างๆกรีดลึกลงไปในหัวใจ คำถามนั้นไม่ใช่เพียงแค่การกล่าวโทษแต่คือการเปิดบาดแผลที่เธอไม่เคยยอมรับ เธอส่ายหน้าแรงๆ ไม่ใช่แบบนั้น ฉันไม่ได้ทิ้งเธอ เสียงของเธอขาดห้วงเหมือนคนกำลังจมน้ำ แต่สายตาคมกริบของเขายังคงจ้องทะลุราวกับรู้ความจริงทั้งหมด ลูกสาวมองหน้าแม่สลับกับผู้ชายที่นั่งอยู่ เด็กหญิงน้ำตาไหลพราก แม่ หนูอยากให้พ่ออยู่กับเราพ่อกลับมาแล้วจริงๆใช่ไหม เธอแทบไม่กล้าสบตาลูก ความผิดที่เคยกดทับหัวใจเริ่มเปิดออกทีละน้อย คืนที่เขาเสียชีวิตเธอจำได้ว่าทะเลาะกันอย่างรุนแรง เขารู้ว่าเธอแอบติดต่อกับใครบางคน และนั่นคือครั้งสุดท้ายที่เธอเห็นเขามีชีวิต หลังจากนั้นเพียงไม่กี่ชั่วโมง เธอก็ได้รับข่าวว่าเขาประสบอุบัติเหตุรถชน ทุกอย่างปิดฉากอย่างง่ายดายเกินไป จนเธอไม่กล้าสงสัยและเลือกจะเชื่อว่ามันคือชะตา แต่ตอนนี้ เขานั่งอยู่ตรงหน้าเธอ ทั้งเสียงทั้งกลิ่นทั้งดวงตาทุกอย่างจริงเกินกว่าจะปฏิเสธ เธอจำได้ไหมคืนนั้นเธอพูดอะไรกับฉัน เสียงของเขาหนักแน่นดังก้องไปทั่วห้องโดยสาร เธอสั่นสะท้านไปทั้งร่าง ริมฝีปากพยายามขยับแต่ไม่กล้าส่งเสียงออกมา เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมผสมกลิ่นบุหรี่ที่เธอเคยเกลียดโชยเข้ามาเต็มจมูก เธอบอกว่าอยากให้ฉันหายไป ตลอดกาลหัวใจเธอแทบหยุดเต้น คำพูดที่หลุดออกมาในอารมณ์โกรธเมื่อ4 ปีก่อน เขายังจำได้ทุกถ้อยคำ และตอนนี้เขากลับมาเพื่อตอกย้ำมัน ลูกสาวสะอื้นถามเสียงสั่น แม่ แม่เคยบอกให้พ่อหายไปจริง ๆ หรือ ดวงตาเล็กๆ นั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่เธอไม่อาจทนมอง เธอร้องไห้สะอึกสะอื้น แม่ผิดเองแม่พูดไปเพราะโกรธ แม่ไม่เคยอยากให้เขาตายจริง ๆ เสียงเธอแตกพร่าร่างกายสั่นเทิ้มเหมือนกำลังถูกฉีกออกเป็นเสี่ยงๆ แต่สามียังคงจ้องนิ่ง เธออาจไม่อยากให้ฉันตาย แต่เธออยากให้ฉันหายไป ดวงตานั้นแข็งกร้าวและว่างเปล่า เหมือนคนที่กลับมาเพียงเพื่อทวงถามไม่ใช่เพื่อให้อภัย ทันใดนั้นไฟหน้ารถหรูที่ตามมาดับลง ความมืดปกคลุมทั้งซอยจนมองไม่เห็นแม้แต่ปลายถนน มีเพียงเสียงหายใจของเธอและลูกที่ดังถี่รัว และเสียงหัวเราะต่ำของเขาที่ค่อยๆ ดังขึ้นเรื่อยๆ 4 ปีที่เธอมีชีวิตอย่างสงบสุข ถึงเวลาที่ต้องคืนบางอย่างแล้ว คำพูดนั้นทำให้เธอขนลุกซู่ไปทั้งร่าง คืนอะไร เธอพึมพำถามทั้งที่เสียงสั่นจนแทบขาดใจ เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้จนดวงตาสบกันเพียงแค่คืบ คืนฉัน หรือไม่ก็ลูก เธอกอดลูกแน่นจนเหมือนจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ดวงตาสั่นไหวมองชายตรงหน้าที่เคยเป็นทั้งรักและบาดแผล น้ำตาไหลไม่หยุดแต่ครั้งนี้เธอเลือกที่จะพูดออกมา ถ้าเธอกลับมาเพียงเพื่อเอาคืน ฉันยอมรับผิด แต่ลูกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องปล่อยเธอไว้เถอะ เสียงหัวเราะของเขาหยุดลง บรรยากาศเงียบงันจนได้ยินเพียงเสียงหัวใจ เธอจ้องเขาไม่กระพริบน้ำเสียงมั่นคงกว่าที่เคยเป็น ฉันอาจเคยพูดสิ่งที่ทำร้ายใจเธอ แต่ฉันไม่เคยหยุดรัก ถ้าจะเอาชีวิตใครไป เอาของฉันไปเถอะ สามีที่เคยนั่งข้างๆค่อยๆเงียบลง ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความโกรธค่อยๆคลาย ดวงตาคมเริ่มสั่นไหวเหมือนมีบางสิ่งกำลังสลาย ลูกสาวสะอื้นเรียกพ่อ ทันใดนั้นร่างนั้นก็หันไปมองลูกครั้งสุดท้าย สายตาอ่อนโยนวาบขึ้นเพียงชั่ววินาที ก่อนจะเลือนหายไปในอากาศราวกับหมอก รถหรูที่ตามมาเงียบกริบ ไฟหน้าที่เคยสว่างดับลงเหมือนไม่เคยมีอยู่ เหลือเพียงความมืดและถนนร้างตรงหน้า เธอหอบหายใจแรงน้ำตาไหลไม่หยุด กอดลูกแน่นเหมือนกลัวว่าจะหายไปเช่นเดียวกัน หัวใจเจ็บปวดแต่ก็เบาลงราวกับถูกปลดพันธนาการ เธอขับรถต่อไปช้าๆ ท้องฟ้าเริ่มสว่างทีละน้อยแสงแรกของเช้าวันใหม่สาดลงบนถนน ความเงียบสงัดถูกแทนด้วยเสียงนกไกลๆ ลูกสาวเงยหน้ามองแม่ แม่ พ่อไปแล้วใช่ไหม เธอยิ้มทั้งน้ำตาพยักหน้าช้าๆ ใช่ เขาไปแล้วแต่เขาจะอยู่ในใจเราเสมอ และในความสว่างของเช้าวันนั้น เธอรู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดได้ปิดฉากลงแล้ว ไม่ใช่ด้วยการลืมเลือนแต่ด้วยการให้อภัยและยอมรับความจริง